ครับ สวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่ในเกม World of Warships blitz กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเรือพิฆาตของสายยุโรปนะครับ อ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะ แต่มีคนบอกอยู่ในคลิปผมนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เนาะ น่าจะอ่านว่า Västerås เดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมแปะชื่อไว้แล้วกัน มีคนบอกผมอยู่นะครับ ในช่องผมเนาะ อยู่ในใต้ความเห็นนะครับ เดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้ดูแล้วกัน ก็ลำนี้เป็นเรือพิฆาต tier 6ของสายยุโรปนะครับ ซึ่งจะเข้าเร็วๆนี้เนี่ยล่ะ เป็นเรือพิฆาตครับเนี่ย ผังมันมาละ ผังมันมา รอพร้อมแล้ว แต่ตอนนี้เรือยังไม่มีมานะครับ ก็ลำนี้เป็นเรือสายวิจัยนะครับ มาดูข้อมูลกัน ลำนี้นะครับ เรือจะอยู่ที่ 12,800 เกือบเกือบ 13,000 เนี่ยนะครับ เกาะการซีเดนจะอยู่ที่ 5% นะครับ เกาะการซีเดนอยู่ที่ 5% ซึ่งมันต่ำมาก ซึ่งเขาก็ตามเรือพิฆาตเนาะ เรือพิฆาตเกาะไม่ไหนละ การน้ำการไฟนะครับ อยู่ที่ 10% การ damage ได้ 3% นะครับ เมื่อโดนกระสุนเนาะ เมื่อโดน damage กระสุนนะครับ แล้วก็เกาะการตอร์ปิโดกันได้ 3% ก็เป็นเรื่องปกติของเรือพิฆาตเนาะ มันไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ <laughs> มันไม่เยอะอยู่แล้ว ต่อมาความคล่องตัวนะครับ ความเร็วสูงสุด 38.35 นอต ก็ถือว่าเร็วนะครับ ถือว่าเร็ว จาก 0 ถึง 38 นอต จะอยู่ที่ 10.75 วินาที ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การเลี้ยวเนี่ย 9.10 องศาต่อวิ ซึ่งเลี้ยวเร็วนะครับ เร็วอยู่นะ เร็วอยู่ tier 6 ก็ส่วนใหญ่เรือจะเลี้ยวค่อนข้างไว ไม่ค่อยช้านะครับ ใช้เวลาเลี้ยวเนี่ยทั้งหมด 3.27 วินาทีนะครับ จุดเด่นสายนี้อยู่ตรงนี้แหละครับ แต่ว่าลำนี้ปืนมันยังไม่ดุนะครับ ปืนเป็นปืนขนาด 120 มิลลิเมตรนะครับ มีทั้งหมด 3 จุดนะครับ มีป้อมละ 2 กระบอกนะครับ เป็นป้อมคู่นะครับ เวลาโหลด 6 วินาทีนะครับ ระยะอยู่ที่ 7.74 กิโลนะครับ HE ลูกละ 300 AP ลูกละ 391 นะครับ การหมุนป้อมปืนจะอยู่ที่ 16.50 องศาต่อวินาที ซึ่งปืนตัว tier 6 ยังไม่ค่อยเร็วนะครับ แต่ tier 7 พอดีว่าผมเปิดกล่องได้เนาะ คือ tier 7 ตอนนี้ 7 กับ 8 นะครับ มันมาในรูปแบบกล่องอย่างเงี้ยนะครับ มันมีมาในรูปแบบกล่องให้สุ่ม ซึ่งผมก็สุ่มเล่นๆนะครับ คือมันมีกุญแจอีเวนต์ไม่สุ่ม ซึ่งผมก็ดันสุ่มได้ tier 7 มานะครับ เดี๋ยวผมเปิดของ tier 7 ให้ดู นะ ซึ่ง tier 7 อ่ะ tier 7 ปืนมันจะดีกว่านี้นะครับ tier 7 ปืนมันจะโหลดเร็วมากเลย 3 วิเอง แต่ตัว tier 6 มันยังเป็น 6 วินาที ซึ่งมันก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคอะครับ ใน tier 6 อะเนาะ ถ้าโหลดเร็วก็ขี้โกงไปจริงๆนะครับสำหรับ tier 6 เนาะ ต่อมานะครับ ตอร์ปิโด ตอร์ปิโดจะเป็นตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตรนะครับ มีทั้งหมด 2 แท่นนะครับ มีแท่นละ 3 ลูกเนี่ย ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่า จุดเด่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนี้นะ reload ใช้เวลา reload แค่ 37 วินาทีนะครับ damage ดูเบาหน่อยแค่ 1,800 เองนะครับ ระยะอยู่ที่ 7.8 กิโลแต่ความเร็วนะครับ ความเร็วตอร์ปิโดนะ 76.41 นะครับ ซึ่งถือว่าเร็วเร็วมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับสายรวมชาติเอเชียที่เป็นตอร์ปิโดน้ำลึกนะครับเทียบกับฟุตซุน นะครับ ถ้าเทียบกับฟุตซุนแล้ว จะพบว่าตอมันเร็วกว่าฟุตซุนมากนะครับทั้งที่ระยะเท่ากันนะครับต่อมาเนาะรวมถึงค่าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมของสายรวมชาติยุโรป 20%ใช่ไหมไม่ใช่รวมชาติยุโรป รวมชาติเอเชียเนี่ย 20%ใช่ไหมครับ แต่สายของยุโรปนะครับ 33% พูดง่ายๆคือโอกาสน้ำรั่วของสายนี้คือตอร์ปิโดจะเบา แต่ว่าโอกาสน้ำรั่วจะสูงนะครับ แล้วก็ตอร์ปิโด reload ค่อนข้างไวนะครับ ไวมากเลย 30 กว่าวินาทีเอง การหันท่อตอร์ปิโดนะครับ 29.43 องศาต่อวินะครับ ซึ่งก็ tier 6มันก็ถือว่าเป็นปกติมันก็หันเร็วอยู่แล้วนะครับ AA นะครับ มีละอันเดียวระยะใกล้6 damage 60 นะครับ ระยะอยู่ที่ 1.5 กิโล ค่าพราง 5.17 ซึ่งถามว่าค่าพรางมันดีสุดไหม ใน tier เดียวกันที่เป็นเรือพิฆาตนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คเรือที่ผมมีนะการอาจเช็คเรือที่ใกล้เคียง อย่างเรือเยอรมันเอ็นเกรดก็พรางแย่กว่าไอ้ลำนี้นะครับ แต่ถ้าไปเทียบกับเรือพรีเมียมอย่างหางชาเนี่ย หรือเกมยาชีเนี่ย ถือว่ามันก็ยังค่าพรางมันก็ยังเยอะกว่านะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอ่ะ มันก็น้อยอยู่นะครับ ถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อยใช้ระดับหนึ่งเลยล่ะ ต่อมานะครับ ส่วนเสริมช่องแรกผมเอาเรื่องหมุนป้อมปืนกับหมุนแท่นตอร์ปิโดละกันนะครับ ไม่เอาเรื่องลดเวลา reload กระสุนปืนหลักอ่ะ มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ช่องที่2ผมเอาเรื่องเลี้ยวนะครับ เรื่องเลี้ยว ช่องที่3ผมเอาลดค่าพรางไปเลย อันนี้คือจำเป็นนะครับ เพราะเรือพิฆาตเนี่ย ถ้าค่าพรางต่ำไว้ก่อนจะได้เปรียบนะครับ ส่วนเรื่องใส่เลี้ยวอีกช่องเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเรือมันเลี้ยวเร็วอยู่แล้ว เอาลดค่าพรางดีกว่านะครับ ต่อมา Elite Bonus Elite Bonus เนี่ยมี 2 ช่องคือเรื่องเวลา reload ตอร์ปิโดกับเรื่องเพิ่มพวกเลือด ความเร็วแล้วก็การหันแท่นตอร์ปิโด ซึ่งผมก็เลือกอันแรกดีกว่านะครับ เพราะว่าตอมาโหลดเร็วมากอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องไปลดหรอกอีก 3% นะครับ เอาภาพรวมทั้งหมดเลยดีกว่า เนาะ ทีนี้ skill เรือนะครับ skill เรือเนี่ยจะมี booster ขั้น1 3 อันนะครับ คือเร่งเครื่องอะเรือให้เร็วขึ้นนะครับ 3 อันเนี่ย เรดาร์ อันนี้คือจุดเด่นของสายนี้นะครับ คือมันให้เรดาร์ตั้งแต่ tier 6เลยนะครับ เลยถามว่าเรดาร์มันทำอะไร เรดาร์มันเอาไว้มองเรือนะครับ ในระยะ 7 กิโล นะครับ คือจะเห็นเรือหมดเลย ในระยะ 7 กิโลจากเรานะครับ จะเห็นหมดเลยเนาะ ซึ่งมันขี้โกงมาก เพราะมันให้ตั้งแต่ tier 6เลยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเรือส่วนใหญ่ที่จะได้เรดาร์ส่วนใหญ่มันอยู่ที่ tier 7นะครับ tier 7ขึ้น แต่นี่ได้นะ tier 6เลยนะ มี 1 อัน แล้วก็สายนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มมานะครับ คือ ตัว heal นะครับ จะเพิ่มมาอีก 1 อันก็คือปกติมันจะ 3 อันเนาะ อันนี้จะมี 4 นะครับ ต่อมา skill ผู้การ อันนี้ผู้การของลำนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นผู้การที่เอามาจากตัวฟินแลนด์นะครับ ซึ่งผม ใช้ต่อกันมาละกันนะครับ ซึ่งก็จะมีบางอันที่เปลี่ยนนะครับ อัพตามนี้เลยมีช่อง 6 ช่อง 6 ต้องแก้นะครับ ช่อง 6 เนี่ยต้องเป็นอันสุดท้ายนะครับต้องเป็นอันที่ 3 นะ พอดีว่านี้มันเป็นผู้การฟินาแดงผมขี้เกียจเปลี่ยนละเอาอันนี้มาละกันเนาะ ช่อง 6 เปลี่ยนเป็นอันที่ 3 นะครับ ช่องที่ 8 เนี่ย ช่องที่ 8 เรือมันไม่มีควันแน่นอนนะครับ แน่ๆเลยสายนี้ ผมก็เลยคิดว่าช่องที่ 8 เนี่ยเอาอันแรกดีกว่านะครับ ช่องที่ 9 ช่องที่ 9 จะเอาอันนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเอาอันที่ 3 ก็ได้ นะครับ ช่องที่ 10 ช่องที่ 10 เอาอันแรกนะครับ เอาแรกไปเลย ช่องที่ 11 11 เอาอันที่ 2 นะครับ เอาอันที่ 2 ดีกว่า ช่องสุดท้ายนะครับ ช่องสุดท้ายเนี่ย ช่องสุดท้ายเอาอันที่ 2 นะครับ โอเค ก็เท่าที่ผมเล่นมาลำนี้ก็มันก็ถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกระดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็ยังไม่สุดนะ มันยังไม่สุดเท่าเรือบางลำในสายวิจัยของสายอื่นอย่างฟุตซุนน่ะ ของสายรวมชาติเอเชียถือว่าสนุกกว่าลำนี้พอสมควรนะครับ ลำนี้มันก็ใช้ได้ แต่มันก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ถือว่าเล่นสบายๆได้อยู่ เนาะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าลำนี้มันเล่นประมาณไหนเนาะ เชิญรับชมได้เลยครับ
Battle starts.
Capture the target area.
Target spotted.
Capture the target area.
Good job! Enemy aircraft incoming! Target hit! Enemy aircraft incoming! Torpedoes! Engine boost activated. Our team captured the area.
Enemy aircraft incoming! We hit the enemy! Enemy torpedoes spotted! Enemy aircraft incoming! Nice shot! Enemy aircraft incoming! Enemy torpedoes spotted! Enemy aircraft incoming! Torpedoes! Engine boost activated. Enemy aircraft incoming!
We hit the enemy! Target hit! Enemy aircraft incoming! Torpedoes! Enemy ship locked. Enemy aircraft incoming! Nice shot! Enemy torpedo spotted! Good job! Enemy aircraft incoming! The situation is under control.